สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับตากล้อง
2
ที่2เดือน
พฤศจิ
พฤศจิกายน 63 นะครับ วันนี้ก็ ไปซื้อเมล็ดแคนตาลูปมานะครับ ประมาณ 35 เม็ด199 บาทแพงมากตกเมล็ดเท่าไหร่ เอา200หารด้วย35 3 2 6 3 3 9 3 4 3 5 15 5 บาทไหม3 6 18 ประมาณ 6 บาทกว่าๆ7 7 7 5 ประมาณ 6 บาท 7 บาทนะครับ ก็ดูใกล้ๆครับ เอามาดูใกล้ๆครับโค้ช ถ่ายรูปภาพนิ่งเลยนะ อันนี้คือมาเพิ่งเตรียมดินเสร็จครับ ก็จะลองมาปลูกในกระถาง ลองปลูกต้นละเม็ดก็พอเสียดายมันแพง 7-8 บาทเนาะ8ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่งกันเลยครับลงดินถ่ายย่อๆลงหน่อย ถ่ายภาพนิ่งนะครับ
อืม
กดไกลๆต่อไปครับ ทำหลุมทำหลุมทำรู รดน้ำแฉะแล้วเมื่อกี้ <laughs> ก็กลัวมันแฉะ ผมใส่เม็ดเดียวครับ ประมาณ3 วัน ถ้าเม็ด คุณภาพ7 บาท 8 บาทน่าจะ นี่ไม่คุณภาพอันนี้น้ำแดงเนี่ยก็ฉีดก็พ่นยาก็คุกยานะ ยากันเชื้อรา ลึกประมาณสักประมาณนี้ละดินก็ร่วนซุยนะครับ แค่เม็ดเดียวพอเปลือง นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ อีกหลุมนึงครับ นี่ก็ ถ้าถ่ายรูปในตอน หยอดตอนอะไรแต่ด้วยนะถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่ก็อีกเม็ดนึง ไม่รีบด้วยป่ะเนี่ย ครับ พันอะไร เบบี้อะไรเบบี้ ครับ ยุงเยอะนะครับ ครับ นะครับที่สวนแม่โจ้นะครับ51โอเคแค่นี้ครับ ลองดูอีก พุธพฤหัสน่าจะงอกครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาตามกันวันนี้วันจันทร์ที่2 พฤศจิกายน 63นะครับว่าอีกสักกี่วันจะงอก นะครับครับเฮลโล